วันนี้น้องกุ๊กกิ๊กมาทำอะไรที่นี่คะ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะจะมา filler กับหมอนิวค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงเนี้ยค่ะแบบทำงานหนักเราก็รู้สึกได้เลยว่าใต้ตาคล้ำมาก
วันนี้เราก็จะมาแก้แบบอิดโรยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคงไม่ต้องแบบใต้ตาโดยตรง
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวพอไปออกกล้องแล้วมันดูแน่นจนเกินไป เคสทั่วไปก็มาด้วยใต้ตาคล้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเกิดจากด้านล่างของใต้ตามันทรุดลงไป ถ้าเราไปแก้ไขที่ต้นเหตุทำให้เขายกตัวขึ้นมา
อืม
ใต้ตาก็จะดูฟูแล้วก็หายคล้ำ แล้วก็ตาก็ไม่ดูปูดจนเกินไปด้วยหมอว่าอันเนี้ยเหมาะกับน้องกุ๊กกิ๊กมากเพราะว่าดูเป็นธรรมชาติมากกว่า
เวลาเราฉีด filler ค่ะ คือเราฉีดปุ๊บเราสามารถออกไปเดินข้างนอกได้เลย คือมันไม่ต้องพักฟื้นไม่เหมือนแบบ
ถูกต้องถูกต้อง ใช้ชีวิตได้ปกติ ออกไปก็แบบสวยเลย เหมือนนอนพักผ่อนมาเพียงพอนะ
อันนี้สามารถอยู่ได้นานไหมคะ
แต่ด้วยอากาศประเทศไทยมันร้อนขนาดนี้ มันก็จะอยู่ประมาณปีหนึ่งโดยประมาณ
กุ๊กกิ๊กอะค่ะแบบอยากอยากมาทำ filler กับหมอนิวเพราะว่าจริงๆอะเป็นคนคนไข้หมอนิวมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าคุณหมอนิวอะใส่ใจแล้วก็ดูแลตรงจุดมากๆ
ขอบคุณ
เราสามารถฝากหน้าเราไว้ในมือหมอได้อย่างสบายใจมากๆเลยค่ะ
สอง สาม สี่ และห้า
คือจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยมันจะเติมเต็มขึ้นมารอยเข็มแทบไม่มีเลยนะคะ ต่อให้ไม่แต่งหน้าออกไปเดินข้างนอกก็คือดูไม่ออกหนีแฟนมาฉีดแฟนก็ไม่
จะให้สังเกตอีกหนึ่งอย่าง ร่องแก้มสองข้างตอนนี้ไม่เหมือนกัน
ข้างเนี้ยค่ะจะเห็นเลยว่ามีร่องแก้ม ข้างนี้ไม่มีหนึ่งนะคะ ไม่เจ็บเลยสองไม่มีรอยเลย
จริง
แล้วก็สามสวยทันทีออกไปต่อได้เลยค่ะ
จริง
เรียบร้อยแล้วสองข้าง
แต่ที่ happy สุดๆอะคุณหมอคือไม่ใช่แค่ใต้ตาแต่ว่าตรงร่องแก้มอะก็แบบฟูขึ้นมาด้วยค่ะ เรียกว่าฉีดหนึ่งได้สองปัญหาเลย
พอแก้ที่ต้นเหตุอะแอเรียข้างๆมันก็ถูกยกขึ้นไปด้วย แล้วทุกอย่างก็ดูเป็นธรรมชาติ ครบสองสัปดาห์แล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
จะรู้สึกแบบตึงๆบ้างในช่วง สองสาม วันแรกค่ะ พอใจกับผลลัพธ์มากๆ เวลานอนดึกนะคะทำงานหนักเนี่ยตื่นขึ้นมาปุ๊บหน้าก็จะไม่โทรมเหมือนเดิม แล้วก็ใช้เวลาแต่งหน้าน้อยลงมากๆสำหรับบางคนที่กลัว filler เนาะจริงๆแล้วคิดว่า filler ถ้าเราหาคุณหมอที่ใส่ใจและเชี่ยวชาญด้านเนี้ยค่ะ จริงๆไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลย คุณหมอนิวเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดมากๆ อธิบายทุกขั้นตอน ก็จะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจมากๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความสวย
ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณนะกุ๊กกิ๊กที่ไว้ใจหมอค่ะ